แม่ง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมา นี้เราจะมาบอกอันนี้สำหรับใครที่อยู่บ้านนะครับแล้วก็ไม่ได้ไป อ้าววันนี้จะมา อันนี้เผื่อใครเผื่อใครอยากลอยกระทงทุกวันนะครับ ก็ต้องมาเข้าแบบนี้ทุกวันเลยนะ อ่า อันนี้เป็นแมปลอยกระทงนะครับ ชื่อแมปเดี๋ยวผมจะไปสอนหาจะไปสอนหาให้ดูนะครับ แต่ว่าเราขอมาเอากระทงก่อนนะครับ กระทงจะอยู่แถวๆที่ลอยนะครับ อ่า เนี่ย มันจะขึ้นป้ายร้านค้าแถวๆเวทีนะครับ อ่า เนี่ย อ่า มันจะมีทั้ง อ่า เนี่ยลำโพงเนี่ย คือเราไม่สามารถซื้อไม่ได้นะ เพราะว่า อันไหนทุกคนนะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย มันจะขึ้นตังค์ให้อยู่นะครับ มันจะไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าจะดูตังค์อย่างไรครับ อันนี้นะครับเนี่ยถ้ามันไม่มีชื่อเลยคือเลยคือกระทงครับ และนี่คือวิธีการลอยกระทงนะทุกคน เดี๋ยวผมขอมาลงตรงนี้ก่อนนะ อ่ะถ้ามันกดบ้างเราก็กดค้างไปนะ มันก็จะลอยให้ ชื่อแมปก็คือ หมู่แปดลอยกระทงนะครับ อันนี้คือเพื่อใครพิมพ์ไม่เป็นนะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาขอทำ ขอเข้ากันเลยแล้วผมไปเห็นมาใน TikTok นะครับ ผมก็เลยผมเห็นใน TikTok ตอนเช้านะ ผมก็เลย ผมก็เลยลองลอยไปก่อนไปลอยที่โรงเรียนอีกทีนะครับ แล้วก็อันนี้คือผมไปลอยลอยไปแล้วรวมๆสี่รอบท่านเนี่ย นะครับดีอ่ะพิมพ์ตามผมนะทุกคน อ่ะหมูแปดลอยกระทงครับ อันเนี้ยนะทุกคนต้องพิมพ์ไปว่าหมู่แปดลอยกระทงนะครับ เนี่ยคือตรงเนี้ยมันจะไม่เจอนะครับ เนี่ย เนี่ยของกินต้องเป็นเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ปกมันจะเป็นอย่างนี้นะอ่ะ อันเนี้ยเราเข้าไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย จะจุดพลุเวล ทุกวันจนจบงานนะครับนะ มันก็จะเป็นแบบ มันจะมีเป็นมันเป็นแบบที่มีคนสร้างขึ้นมานะครับ ผมเห็นใน TikTok ตอนเช้านะเนาะเออ ตอนกลับมาจากโรงเรียนก็ อันนี้อีกทีนะก็คือก็ลอยอีกทีนะ ก็รวมๆกันรวมๆกับที่โรงเรียนก็เป็นประมาณสามรอบนะ แล้วผมก็ลอยไปแล้วเมื่อกี้ตอนที่อัดคลิปก็คือเป็นสี่รอบแล้วนะอืมโอ้โหมันมีหลายร้านมากเลยทุกคน แล้วผมอยากไปเซเว่นนะอ่ะ
ไปกี่เดือนพอดี
นี่ทุกคนอันนี้มันจะมีเซเว่นอยู่ไอ เซเว่นที่ไม่มีของและเซเว่นที่ไม่มีพนักงาน เอาของตรงนี้อ่ะ เฮ้ย กระบอกเซเว่น อันเนี้ยมันจะอยู่หลังเซเว่นนะทุกคน มันแหลกอะเอ้ย ทุกคนมันจะอยู่หลังเซเว่นตรงนี้นะ โอเคนะครับทุกคนเนี่ยเซเว่นมันจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะมานี่นะครับอ่ะเนี่ยมันก็จะมีร้านค้าอย่างที่ผมบอกนะคือลำโพงเนี่ยมันจะสามร้อยบาทนะบางทีมันก็จะรีตังค์ให้เราด้วยนะ เราเข้าโอ่งเนี่ยมันจะรีตังค์ให้เราหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนลืมนะ อุ้ยเสื้ออ๋อ เสื้อขายมีเสื้อขายนะ อ่า อ่าถ้าใครอยากจะเต้นเป็นชาว ชาวเมากาวนะมาเดี๋ยวผม ไม่ได้ถือกระทงมาส่งนะนี่ มาลิงกิงกองมาลิงกิงกองมาลิงกิงกองเนี่ยเนี่ยถ้าใครถ้าใครอยากถ้าใครอยาก อ่า เนี่ยเนี่ยต้องจ่ายเงินนับมาทุกคนอะ วันนี้เนี่ยเราจะมียี่สิบหกบาทละ เราใช้สามร้อยนะครับอ่าเป็นไปเป็นไป บึดบึดทำบึดบึดทำบึดทำบึดทำ ห้าได้มาได้ได้มาได้ได้มา ทุกคนคือเราสามารถ เราสามารถเรียกทุกท่าได้นะครับ อุ้ยเชด เชโล เฮ้ยเชด ทุกคนผมชอบท่าไหนผมก็จะไม่ผมก็จะปลดท่านั้นออกนะผมก็จะปลด ท่านั้นออกจากการใช้งานนะครับ อากาศดีอากาศดีอากาศดี เดงโก เดงโกบุรีจิงโกบุรีจิงโกบุรีเรเรบุรีเรเร อ่าวิธีปิดใช่ไหมทุกคนวิธีปิดนะอ่า อันน่ะวิธีปิดก็คือ ผมแนะนำก็คืออย่าเอาหมดนะเพราะว่าถ้าเอาหมดเนี่ยคือเราต้อง อันนี้ใหม่เลยนะเนี่ย โอ้ยอย่าเพิ่งมาครับ ลงคลิปตัวไหนไม่ลงนะ ผม โอเค มันเดี๋ยวเราปลดหน้าทางออกหมดละเนี่ยโอ้โหสามสิบแปดนะบางทีมันก็จะไม่ เนี่ย อ่า อันนี้อันนี้คือเป็นจุดลอยกระทงที่หนึ่งนะครับแบบแบบแบบนี้สามารถใช้ภาษาไทยได้นะทุกคน เอาใช้ให้ผมจะดูให้นะนี่เห็นไหม ตกปลาเหรอปลาวะ อ๋อตกปลาได้โอ้ยเป็นปลาให้ตกนะ สี่อะไรวะมันพิมพ์คุยกันนะ นี่ครับอ่าเนี่ยเนี่ยตรงนี้คือเราสามารถลอยกระทงได้นะ อ่าเนี่ยแล้ว ผมจะมาแนะนำวิธีการนะ ใครแบบใครแบบเทศชอบเทศกาลลอยกระทงนะครับ วิธีลอยกระทงเดียวเท่านั้นเรามี เขาเรียกคนลืม โอ้ยทุกคน
อืมก็คนลืม
อ๋อตังค์นะอ๋อมันต้องใช้ตังค์อ๋อห้าสิบห้าบาทตอนนี้เรามีตังค์ประมาณไม่ถึงห้าสิบห้าเนาะ แล้วคืออันนี้กระเป๋าเก๋ๆนะครับทุกคน อันนี้กระเป๋าเก๋ๆนะใครอยากได้ก็มาเอาเลยนะครับ อันนี้กระเป๋าเก๋ๆนะ เอา อันนี้ก็โต๊ะอันนี้ก็โต๊ะเอ้ยไม่ใช่อะไรก็อะไรก็ไม่รู้นะ เอาร้านกาแฟ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ What the เป็นร้านอะไรวะนะ โอ้โอ้ทำไมอันนี้มันร้านอ๋อนี่มันเป็นร้านอะไรก็ไม่รู้นะ มันคืออะไร งานวัดอ่ะ อ่า มาลามาลา นี่ไงนี่ไงวิธีการออกเมือง วิธีการออกเมือง อ๋อมันออกไม่ได้โอเค ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้โอเคเขาได้ อาจจะพาทุกคนมาว่ามาดูบรรยากาศใต้น้ำนะ บรรยากาศใต้น้ำนะที่นี่อาจจะยาวหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เพราะว่าวันนี้มันเป็นวัน วันนี้มันเป็นวันสงกรานต์ที่เรา ที่เราต้องเดินเวียนเทียนนะฮะเอ๊ะ
สงกรานต์อะไรลอยกระทง
ถูกปะวะ ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อย เนี่ยอยู่คนบ้าเลยบอกสงกรานต์ เออเห็นไหมเนี่ยบอกลอยกระทง สงกรานต์ไม่ใช่อะไรวะ เออไม่รู้เรื่อง